สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คาบเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ คุณครูจะพานักเรียนทำการ์ตูนแอนิเมชัน เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เด็กๆเข้าไปใน แอปที่เด็กๆดาวน์โหลดมา ตรงนี้ แอป Stop Motion กดเข้าไปเลยค่ะ รอกันไป แล้วหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆให้เด็กๆมาเลือกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ New Movie เลือกใหม่เลย กดเข้าไปเลยค่ะ นี่เข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาของมันเป็นแบบนี้ เด็กๆตั้งกล้องโดยใช้ตัวนี้เนาะ นะคะเห็นไหมคะ ไอ ตัวหนีบผ้าหนีบไปทั้งสองข้างแบบนี้ แล้วก็ตั้งกล้องมันจะอยู่ได้ หน้าจอคุณครูดับ อันนี้แล้วก็ตั้งดูขยายภาพ มาตั้งค่าก่อนนะคะ เริ่มที่ฟันเฟืองตรงนี้ เห็นไหมกดเข้าไปเลย จับไป มาดูฟันเฟืองของมันมันจะมีตรงนี้ รูปคล้ายๆ รูปเวลา ตรงนี้ก็คือค่า speed ภาพ เราจะมา ทำถ่ายภาพ โดยใช้ 12 ภาพต่อวินาที โดยให้เด็กๆเลื่อนมันเลื่อนได้นะคะ เลื่อนได้ เลื่อนมาที่ 12 เลข 12 นะคะ จะได้ 12 ภาพต่อวินาที ต่อไปก็มาดูตัวที่ 3 ตัวนี้ ตัวที่ 3 ตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นขนาดของจอ เราเลือกขนาดจอไหนก็ได้ แต่คุณครูให้หนูเลือกจอนี้จะได้เต็มจอไปเลยนะคะ เลือกจอนี้ ต่อไปก็มาดูที่ 4K ดูสเปคของมัน กดที่ 4K วันนี้นะคะ จะมี HD HD SD นะคะ ตรงนี้เด็กๆสามารถเลือกได้ ใช้ฟรีค่ะ ตรงนี้ 2 ตัวนี้นะคะ ใช้ฟรี ให้เด็กๆมาเลือกที่ HD นะคะ HD ตัวนี้ แต่ถ้าเป็น HQ กับ 4K ตัวนี้จะเสียตังค์นะคะ เด็กๆไม่ต้องเลือกนะคะ ให้เลือกตรงนี้ 2 ตัวนี้ กดตัวไป เสร็จแล้ว ให้เด็กๆมากดที่ Done DONE ตัวนี้ กดเข้าไปเลยค่ะ ขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วก็เด็กๆเลือกตรงไหนก็ได้ที่เป็นที่ว่าง ให้มันกดให้มันออก นี่เราก็ได้แบบนี้ วิธีการถ่ายทำนะคะ เราก็จะไปที่กล้อง ตรงนี้กล้อง กดไปที่กล้องถ่ายรูป นี่จอมันมาแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้คุณครูจะถ่ายทำนะคะ อันนี้คือนกของคุณครูนะคะ นกโบราณ นี้เราจะเริ่มถ่ายภาพกันเลย คุณครูจะให้ งูตัวเนี้ยไปกินนกนะอันดับแรกเราต้องถ่ายเฟรมก่อนสัก3เฟรม กดเข้าไปเลยค่ะ1 2 3เสร็จแล้วเด็กๆก็ค่อยๆเลื่อนงูเข้ามาในเฟรม เข้ามาหรือยังด้วยเห็นหัวหรือยังเนี่ย นี่เข้ามาแล้วเห็นไหมคะนี่เข้ามาแล้วหัวเข้ามาแล้วจากนั้นเราก็กดปึ๊บลงไปเลยแล้วเราก็ค่อยๆขยับตัวสัตว์ทีละนิดทีละนิดขยับพองูเลื้อยออกหมดแล้วนะคะเด็กๆเราก็อยู่ที่หน้าจอเฟรมแล้วก็จะถ่ายอีก3ครั้ง1 2 3คราวนี้เราจะมาดูกันว่าภาพที่เราถ่ายไปอ่ะมันจะเป็นยังไงเรามาดูจะกดที่ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมชี้ออกไปดูกันเล่นปึ๊บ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 งูกินนกปึ๊บแค่นี้เราจะมาทำการดาวน์โหลดเราจะไปที่ตรงนี้ชี้นะอันนี้ถ่ายมาทั้งหมดกี่ภาพเนี่ย54ภาพ มาตรงนี้นะคะเด็กๆลูกศรชี้ตรงนี้ เด็กๆเมื่อเด็กๆกดออกมาแล้วมาดูภาพนี้นะคะ เด็กๆก็จะมาหาว่าที่เราถ่ายไปเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน อันนี้ล่าสุดตรงนี้นะแล้วก็จะกดตรงนี้ภาพนี้ไว้ค้างไว้ให้มันเป็นลูกศรขีดถูกให้มันเป็นลักษณะขีดถูกแบบนี้แล้วมันจะมีขึ้นหน้าจอสีฟ้าข้างบนให้เด็กๆมาเลือกตัวที่2ตรงนี้ค่ะมันจะมี option ให้เราได้เลือก เด็กๆกด Export Movie ตรงนี้เราจะไปเซฟวิดีโอของเมื่อกี้นี้นะคะ หลังจากนั้นก็มากดที่ลูกศรชี้ลงนี่ Save As กดลงไปแล้วค่ะ นี่มันจะทำการเซฟให้เราจากวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้นี้นะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆมากดตรงนี้นะคะว่าบันทึกกดเข้าไปเลยค่ะบันทึก นี่ได้แล้วค่ะ วิดีโอที่เราทำเมื่อกี้นี้นะ หรือรูปภาพที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ย มันจะไปอยู่ที่คลังภาพนะคะ ให้เด็กๆออกจากตรงนี้ แล้วก็เราจะไปดูที่คลังภาพ ตัวคลังภาพของคุณครูอยู่ไหน ตรงนี้ภาพแกลเลอรี่ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะไปหา มีค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะขึ้นดาวน์โหลดมาแล้ว ที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้นี้นะคะ ก็กดเข้าไปดูว่ามันมีไหม นี่ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลองกดเข้าไปดูตัวแรก ใช่ภาพตัวเดิมไหม นี่เล่นมาแล้วปุ๊บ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 โอเคค่ะ คราวนี้เด็กๆจะต้องส่งงานคุณครูนะคะ ให้เด็กๆกดเข้าไปที่วิดีโอของเด็กๆนะคะ กดค้างไว้ มันจะขึ้นติ๊กถูกตรงนี้เห็นไหมคะ เมื่อได้แล้วก็ดูข้างล่าง มันจะมีให้ลบให้แชร์ให้เพิ่ม เด็กๆไปแชร์นะคะ กดที่แชร์ตรงนี้ปึ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าจอ มันก็จะถามว่าแชร์ไปที่ไหน ให้เด็กๆแชร์ไปที่ไลน์ตรงนี้นะ ไลน์ แล้วก็เด็กๆเลือกส่ง จะส่งให้ใคร ส่งให้คุณครูส่วนตัวนะคะ เลือกชื่อไลน์เลย สมมติคุณครูจะส่งให้นี่เด็กชายออโต้ กดกดกดนี่ออโต้นะคะ แล้วก็มาแชร์ กดเข้าไปเลยค่ะปึ๊บ นี่มาแล้ว เราเข้าไปดู เราไปดูว่าส่งได้ไหม กดออก ไปดูว่าส่งได้ไหม ก็เข้าไปที่ไลน์ปึ๊บนี่มาดูเด็กชายออโต้ว่าได้ส่ง เมื่อกี้เราส่งวิดีโอไปแล้ว นี่เข้ามาแล้วค่ะนี่ กดดูเล่นได้ไหมปึ๊บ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 เห็นไหมคะ กิน เรียบร้อยค่ะ ส่งงานคุณครูนะคะ ให้เด็กๆลองไปฝึกทำแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ